ว่าเป็นหยังยูทูบเบอร์ลาวจั่งมักมาฝั่งไทย ส่งอ้ายอีกแล้วเนาะ บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
ไปไปไป น้องมาส่งทางไหนคะเนี่ยน้องมาส่งทาง
เออน้องมาส่งทาง สบายดี สบายดีพี่น้อง น้องสายแววทักทายสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ฮัลโหล โอลา มื้อนี้ก็สิได้มาส่งเขาเจ้าอีกพี่น้อง
โอลา
ก็คือคนหล่อของเรานี่แหละ มิ
โอลา <laughs> ติดอีกแล้วเด้นี่
ขิงขิงพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีพี่น้องก็เป็นคลิปที่ว่าน้องสาวเพิ่นสิไป
แม่นเอาเอารถออกก่อน
ไปส่งเนาะ
ตามตันเขาเจ้า สิไปส่งอ้ายอีกแล้วพี่น้อง ช่วงนี้มานมานแต่ว่าไปส่งเนาะ บ่ทันได้ไป <laughs> เมื่อวานก็ไปส่งบ่าวสุกกับอ้ายศรี
โอ้ยจักหน่อยก็ได้ไปจักหน่อยก็ได้ไปเองแล้ว
มานแต่ไปส่ง อันนี้แม่นของฝากพี่ตามเนาะมาซื้อให้เพิ่น โอ๊ยบ่ผิดกฎหมายติ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ
เว้นดอก ได้ได้อันนี้เป็นยาสูบว่าซั่นซะยาสูบฝั่งลาวเนาะซื้อไปฝากไปต้อนคนฝั่งไทย
ปกติ แม่น ไปติเรา
คำแสงก็ได้จิรอได้เฮ็ดได้หยังนี่แหละเอาขึ้นไปฝากพี่ๆเนาะ
อีหล่อ คือสิแบบมักแหล้ว แต่ว่าน้องก็ยังมักเดะ จิหล่อไปติเรา
ตอนนี้ก็สาม สามโมงกว่าเลยพี่น้อง จนสิฮอดสี่โมงแลงเลยแต่ว่ายังบ่ทันได้ออกจากปากเซอยู่
แม่น
เดี๋ยวสิไปเบิ่งรถตู้รถหยังแล่นฮอดตอกเกตเนาะ
จักสิฮอดจักสิฮอดจักโมงเนาะ
แล่นฮอดช่องเม็กบ่รู้ว่าสิมีหรือบ่หรือว่าเบิดแล้วเนาะไป
ปะ ไปเบิ่งนำกันปะ
นะ
บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง
เดี๋ยวพาเบิ่ง
โดย บ่อนขึ้นรถก็อยู่ใกล้ใกล้กับห้างนี่แหละพี่น้อง นี่ โอ้ รถตู้ยังย้ายอยู่ ย้านเกือบบ่ทัน
เก็บ ใช้คนออกบ่หลายมื้อนี้เนาะ
แม่น
เขาออกรถอันนั้นเบิดรถทัวร์เบิด
แม่นแม่น
โดยสาร
เพิ่นไปรถทัวร์พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ไปจองแต่เช้าเช้าเดะ พอดีว่าเต็มก็เลยได้มาขี่รถตู้เนาะ
บ่ทางรถตู้นี่มันจะราคาราคาแพงเนาะ
แม่น สองร้อยคือกันติ แต่ว่าเราบ่ เราฮอดแต่สองเมกเลย ว้าย เนี่ย
ฮะเขตบ่
โดย
เขตบ่
โดย ออกจักโมงเดะ
สอง เดี๋ยวเราออก
ฮะ
ขั้นนั้นบ่
คันใดกำลังสิออก
มันคนเดียวล่ะเปิดท้ายแล้วบ่เออเดี๋ยวสิขี่ไปหันแหละ
ไปไปขี่ไปสิย่าง
ไปขึ้น
Thank you. เฮ้ย คันมาทันรถออกเลยก็พอดี
เขาปั้นกันเพราะว่าถ้ารถบ่เต็มเขาก็บ่ออกหั้นนะ
แม่น
เขาก็ปั้นกันให้มันเต็มบ่รู้ว่าสิออกจักโมงซ้ำพี่น้อง
ตัวใด ตัวนั้นบ่
นี่เด้ตัวเปิดท้ายรถออกจักโมงพ่อใหญ่
มันในค่าทางพุ่นแหล้วหาหกคนพุ่นแหล้วลูกเอ้ยมัน
อ๋อ ห้าหกคน
ได้จักคนแล้วนี่ได้จักคนแล้ว
เดือดร้อนมาได้ลูก
โอ้
คนเดียว
คนเดียว
มันมันสิ
ได้สองคน
โอ้กว่าสิได้หาคน
<laughs> เออ นั่งท่าอีกยาวไปพี่น้อง
เออเอานี่นั่งมานั่ง
ใจเย็นใจเย็น
เจ้า
เย็นเย็นลูกเย็นเย็นน้ำกัน
สงสัยเขาบ่ขึ้นหลายมื้อนี้ กำลังสิไปเที่ยวนี่หวะ หรือว่าแต่เช้ามี มีมาหลายเที่ยว
โอ้ยมีมาหลายอยู่ลูก
หลายหลายคักไปนะ
อันนั้นเป็นเกี่ยวเกี่ยวข้ามว่ากันจ้า
บ่บ่ สำหรับเที่ยวของพ่อนี่นะ กำลังสิออกหวะ
ก็ต้องหอดนี่แหละ
อ๋อ โดย โดย
เลาหั้นเอาคนมาแต่ช่องเม็กมานี่แล้วก็สิเอาอยู่นี่ขึ้นไปพู้น
อ๋อ แบบนั้นเนาะ
บ่รู้ว่าสิได้คนอยู่บ่
ก็บ่ได้ก็ต้องไปแหล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะคัน
จัก สิค่ำบ่จัก
แม่น
ค่ำ ค่ำบ่ได้ก็ได้ไปคือเก่า โอ้ย เฮ็ดหล่อเว้ย อ้ายผู้ใดวะ
พอพอ
พ่อ <chuckles> เป็นทั้งพ่อทั้งอ้ายพี่น้อง
ครบสุด
เป็นทุกอย่างให้แล้วนี่
ไปพี่น้องก็
เอาไว้นี่มันสิลืมนี่
เออวางไว้หั้นเดี๋ยวอ้ายสิจัดจัดเรียงเข้ากระเป๋าเบิดเอาเลยอ้ายกดแม่หยังหั้น <laughs>
<chuckles> กล้องหน้ากล้องหลัง
น้องมาส่งส่วนเอ่อน้องรัฐเพิ่นอยู่ห้องเนาะบ่มีรถมาว่าซั่นซะ
แม่น คันว่าอ้าวคันว่ารถน้องบ่มีนี่สิได้ยืมผู้ใดนี่
รถคันเดียว
สมมุติน้องบ่ได้อยู่เซนี่ ย่างมา
จัก
<chuckles>
คิดเห็นแต่น้องแววผู้เดียวแหละ
เออดี
บ่มีบ่มีไผคิดเห็นผู้เดียวก็เลยอะ
เสียงรถก็สิม่วนแหน่
เพราะว่าอิหยัง
อันนี้ดีได๋ ที่นี่น้องบ่ได้เมือบ้าน บางทีแล้วน้องเมือบ้าน
ถ้าบ่เห็นน้องแววก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าบ่มีไผเลยอยู่ในปากเซก็บ่มีไผหมู่คู่ก็จักไปทางใดเบิด <laughs> เสียเบิดแล้วพี่น้องเนาะ
โอ๊ย ผัดว่าเนาะ บัดนี้ก็
คิดไปคิดมาก็เป็นตาอีต้นอีต้นเจ้าของนี่เนาะ
บ่เป็นหยัง ย้ายไปอยู่ล่ะ ตอนนั้น อ้าว เจ้าได้เสียอีกแม่นแต่ว่าเดือนหนึ่ง แต่ว่าได้อยู่หั้นเดือนหนึ่ง
อืมนี่แหละเสีย
อยู่อยู่ของซื่อซื่อบ่
หึ
มีแต่ของอยู่แต่ว่าเจ้าไป <chuckles>
อืม คนบ่ได้อยู่อยู่แต่ของ
เช่าให้เครื่องอยู่พี่น้อง
ก็ เคลียร์เรียบร้อยแล้วแหละ
แม่น
ตกไปเกือบสามพัน สองพันกว่าเกือบสามพันอันนี้ก็ย้ายมาห้องใหม่แม่นแม่นสามแสนบ่สามสี่แสนสามแสนห้า
สามแสนห้าหากว่า เออ พออยู่
ก็ประมาณ เจ็ดร้อยเนาะ
ไกลเป็นไกลเดะหั้นอ้าย
เจ็ดแปดร้อย ไกลบ่ <laughs>
เออ เดี๋ยวเราปิ้นกล้องหน้าก่อนเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นบ่ชินกับกล้อง นั่งท่าวนไปพี่น้อง สองอ้ายน้องเพิ่น
เออมันย้อนแสง ถ้าประมาณ
เบิ่งเบิ่งทางนี้สิสวย
นั่งเล่นจักหน่อย จักหน่อยจั่งเมือ ฟ้าวไปไส
แม่นจักหน่อย
บ่มีเวียกติ
บ่บ่
<laughs>
ว่าสิ
นัดผู้บ่าวน้อยไว้อยู่เรือนแหละลูกสาวก็
<laughs> บ่นะ ว่าสิอันนี้ไปกับ
นั่งนั่ง
ไปกับเอื้อยตาดำนี่จักจักโมงเพิ่นสิแชตหาบ่ เพิ่นอยากไปใส่ชุดลาวอยู่อันนั้นเดะ
อยู่แฟนชิป
แฟนชิป แม่น
ถ่ายคลิป
อยากไปใส่ชุดลาวเพราะว่า
อยากไปหลิ้นนำเด้พี่น้อง บ่ทันได้มีเวลาเนาะ อยากไปหลิ้นนำ อ่า หนอมแหนมหรือว่าเอื้อยตาดำเนาะ
แม่น
อยากไปยิน ร่วมยินดีนำเพิ่นหั้นนะได้ยินข่าวเนาะ
เออ
เห็นข่าวเพิ่นออกรถใหม่เนาะ ก็
เห็นเลาเห็นเลาลงคลิปแล้วบ่
Honda เป็น Hyundai แม่น เห็น เห็น
โดย
เห็นหนอมแหนมลง
ก็ได้ไปนั่งแล้วเดะ มื้อนั้นไป ไปใส่บาตร
อืม ได้ไปนั่งแล้วพี่น้อง
นั่งแล้ว ยังแต่คำแสงที่บ่ทันไปนั่งรถใหม่
ยังยังยัง
ไปนั่งเอาหมานพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งสิตามไปนำก้นเนาะ ท่าอีก บัดมีพู้นแหละ <chuckles> บ่ทันได้เว้าดอก เอารถจักรก่อน <laughs> รถจักรสิขี่ยังยากนะแม่น
หาเงินหาคำแหล้ว นี่ก็แล่นแต่นำเงินนำคำเนาะ บ่แม่นว่าสิไปหลิ้นเด้พี่น้องเนาะ ไปหาเงินว่าซั้นสา ข้ามไปพู้นก็
แม่น
บางเทื่อวิวมันดีเนาะ ก็พอได้เก็บ พอได้ ได้เล็กเล็กน้อยน้อยเนาะ เก็บโฮมกันพอได้ได้
แม่น อันนั้น
ซื้อนั่นซื้อนี่กิน
คือมื้อวานนี้หั้นน้องลงคลิปไปก็ เขาเจ้าก็ว่าเป็นหยังยูทูบเบอร์ลาวจั่งมักมาฝั่งไทย ก็คือว่ามันเป็นต่างประเทศมันก็ดีกว่าอยู่บ้าน
มันมัน มันมันสิวิวมันสิดีกว่าเนาะ มันดีเทิงวิวแล้วก็ได้เทิงแบบว่ากำไรว่าซั้นสากำไรชีวิตนำ
แม่น ประสบการณ์แม่น
เราบ่เคยไปเราได้ไปหั้นแหละ ก็ดีใจแล้วเดะ อีกอย่างเราก็ไปหาเงินนำอีก
ก็
มันก็
แม่นแม่น
ดีไปอีกหั้นนะ
ก็เป็นต่างประเทศพี่น้อง ก็คือเราบ่ได้ไปไสเนาะ ตอนนั้นก็คือว่าแปลกใหม่แปลกตาสำหรับเราหั้นนะเนาะอ้ายเนาะ มันก็เลยแบบอยากไป
แต่ว่าคลิปอยู่แต่บ่อนเก่าหลายมันก็บ่ไปคลิป
แม่น
เราก็ต้องหาประสบการณ์หาอิหยังหลายหลายอย่างชีวิตคนเรา
ประมาณนั้นแหละ
มันไปได้เบิดอยู่ไสก็ มันขึ้นกับคนเรานี่แหละ
แม่น
ขึ้นกับเจ้าของ
ไปฮอดไปฮอดไปตื่นเต้นอันนั้นอันนี้อีกได รถติดก็ยังตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ความว่า ความว่าบ้านนอกเนาะ
เมื่อใจนอเมื่อใจนอ
<laughs> สิแม่นอยู่บ่นี่ สิไปนำกันอยู่บ่นี่
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
ไปพี่น้องมีแต่ว่านั่งท่าจักหน่อยเนาะว่าเพิ่นสิมีลูกค้าบ่
แม่น
หรือว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดหั้นน่ะ
คัน คันว่าบ่มีก็แม่นเขาก็ เขาเจ้าก็สิได้ไปส่ำหกโมงนี่นะ
หกโมง ป๊าโธ่
<laughs> สี่โมงปลายนี่แหล้ว ห้าโมงนี่แหล้ว
อีกจักหน่อยนี่ก็สี่โมงนี่
เออ
สิก็สี่โมงยังแล้วตอนนี้เนาะ
บ่ถึงหกโมงดอก
นั่งท่าอีกจักหน่อยพี่น้องเนาะ จักหน่อยสิให้น้องสายแววเมือ
แม่น
นั่งเล่นอีกจักหน่อยจั่งเมือ
อืมนั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ ไปหาซื้อน้ำกินป่ะ
เออ
น้องอยากน้ำ ไปติ ซื้อ อืม ไปซื้อน้ำกินก่อน
เออเรื่องเราข้าว
โดย นั่งหลายก็มีแต่โคก็อยากน้ำตั่ว <chuckles> อันนี้ก็เป็นโรงแรมแกรนด์เนาะพี่น้องเนาะ โรงแรมชื่อดังอยู่ในปากเซ
เคยขึ้นไปแล้วได้เทื่อหนึ่ง
ขึ้นไป
บ่าวสุกให้ขึ้นไปเล่นซื่อๆดอก <laughs>
โอ้ ขึ้นไปหลิ้นว่าซั้น น้องก็บ่เคยขึ้นไปนอนจักเทื่อ มีแต่ขึ้นไป ไปหลิ้นคือว่าหั้นแหละ ตอนนั้นเป็นเขาเฮ็ดอันนั้น สัมมนาบ่ เขาเอิ้นสัมมนาบ่ มีแบบต่างประเทศเขาลงมาหั้นนะ เพราะว่าเขาสิให้ทุนไป อ่า ออสเตรเลียนี่แหละ ประมาณนี้ หรือว่าอิตาลีนี่ดอก จื่อบ่ได้พี่น้อง ก็ได้ขึ้นไปนำเขา
ข้าวหอมข้าวหอม
มะพร้าวหอม
ข้าวหอมบ่มีมีแต่ข้าวใหญ่
มะพร้าวหอมบ่มี
บ่มีข้าวหอมมีแต่เป็นจอก
กินบ่ เออ เอาเป็นจอก
มี จอกแบบ
โอ้ย my god จอกเท่าใด
แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอาเงินก่อน
เท่าใด บ่อ้ายอ้ายซื้อกิน
บ่บ่เดี๋ยวสิเลี้ยง สิเลี้ยงส่งอ้าย <laughs> จอกเท่าใด แปดพัน
เออเดี๋ยวอ้ายเอาให้
สองจอกสิบหก
มีอยู่สิบหกนี่ หกพันอยู่ในนี้ เอามา
ห้าไป
โอ้ย โอเค
เบิ่ง
ห้าพันได้นี่ ป๊าด ถึงอยู่บ่แหละ เออ ได้แล้ว thank you
ขอบใจ
เว้าหลาย เว้าหลายก็อยาก
เมียให้เงิน
เมียให้เงินเท่าใด
สองพันห้า
อ้าย ให้มันฮอด ให้มันกุ้มได้เด้อ สิไปจักมื้อเด้อ ยินเอื้อยลาจ่มอยู่ว่าอ้ายเจ้านี่ได้ไปนี่เบิดได้เลาว่า เออ เจ้าให้มันกุ้มได้
เบิดแล้วสองสองพันกว่า
สิไปจักมื้อ หือ ไปจักมื้อ
ค่ารถไปนี่ก็ค่าตอกบัตรน่ะก็เกือบพันแล้วได้ผู้เดียวอะประมาณหกเจ็ดร้อยแล้วได้
อ้าวแม่นบ่คือมาตอกแพงแท้
ตอกบัตรน่ะ บ่แล้วเราเข้าไปพู้นคันเราเฮ็ดข้ามไปตลาดซื่อซื่อบ่แพง
บ่
ข้ามไปในหาดซื่อซื่ออันนี้เราเข้าไปพู้นแพง
ซอเดะ
ไป
ไป ย่าง อืม ยามใดเดะสิได้ไป ท่าอยู่ไสก่อน สิออกแล้วพี่น้อง ส่งอ้ายอีกแล้วเนาะ บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
ไปไปไป
น้องมาส่งทางไหนคะเนี่ยน้องมาส่งทาง
เออน้องมาส่งทาง
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
น้องมาส่งทาง
ไปหาเงินหาคำเด้ออ้ายเด้อ ให้มันได้เด้อ
เครื่องเด้ไว้ไสนี่
<laughs> หั้นแหละ ถือขึ้นหั้นแหละ
ไว้นี่บ่
<laughs> เออ รถตู้เนาะ สิเฮ็ดจั่งใด ออกเลยหรือสิตั๋วนี่
จะออกเลยเลยไป
ออกเลยเนาะ บ๊ายบาย
จะ เดินทางกลับเด้อ
โดย
ให้มันฮอดเรือนฮอดชานเด้
ฮอดแล้ว
เบิ่งฝากเบิ่งเอื้อยเจ้านำ
ได้ สบาย
ไปลิ้นนำไปลิ้นนำไปลิ้นนำเอื้อยนำ
โดย โดย
ไป
เดี๋ยวบางทีมื้อแลงสิไปเมี้ยนของช่วยเอื้อย
ไปซื้อของกินสู่กันกินในหั้นแหละไป
โอ๊ย เว้าเป็นตาอีโตนเนาะ <laughs> ไปซื้อมากินสู่กันกินว่าซั้น อ่า ก็สิได้กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิไปหาเอื้อยรัฐอีกเนาะ เพราะว่าสิไปเมี้ยนของช่วยเพิ่น Have a good trip
ฮะ
<laughs> เดินทางปลอดภัย บ๊ายบาย หลังจากที่ว่าไปส่งอ้ายแสงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิมาเมี้ยนห้องช่วยเอื้อยรัฐกัน เพราะว่าเอื้อยเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งห้องใหม่เพิ่น ว้าว สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
เจอกันท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
หลังจากที่มามาส่งอ้าย คือสิเหงาแหละอ้ายฝากอยู่ว่าซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงกันแหน่เด้อว่าซั้น
อุ้ยบ่เหงาดอกมีน้องสาวอยู่
เป็นตาอีโตนเนาะ บ่เหงาบ่เหงาพี่น้อง เดี๋ยวสิปิ้นกล้องให้เบิ่ง
อยู่นำกัน
นี่พี่น้อง ห้องหนึ่งสามแสนห้าเนาะ มันก็โอเคอยู่
โอเคอยู่หรอก
มันก็บ่แพงก็สมราคาหั้นแหละ
อยู่สองอยู่สองคนคือสิม่วน
นั่นเด้ ของก็
ก็สิได้เก็บของมาบ้าง
ส่ำมาแต่เรือนเนาะพี่น้องเนาะ
มันมีหลายหลายคนหลายเจ้าเด้มาอยู่แต่ก็โฮมโฮมเข้ากันเด้
อ๋อ มีหลายเจ้า
อืม
ส่ำพ้อว่า
ก็สิได้เก็บ
อ้าวเอื้อยรัฐ
ลงมาแน่ฮะ
คือเป็นตาแพงแท้
โอ้ย ข้าเป็นสาวตัวน่ะมเจ็ด
บ่บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ มาเห็นกันตอนได้ผัวแล้วเว้ย
ข้ามเจ็ดอันนี้นะ
ตอนเป็นสาว
อุ้ยเฮีย
เว้ย เบิ่งเบิ่ง
ตัดผมบอก
ปาติโธ่ ปานนี้ปานนี้บ่เอื้อยข้อย
ตอนนั้นบ่ได้ก็มีสิวได้ตอนนั้นนะ น้ำหนักห้าสิบสามเองอันนี้หกสิบสาม
ป๊า ด <laughs> เจ็ดสิบโลเอง
ลายแห้ง โอ้ยมันเดียว
ตาฮักตาแพงเนาะ
ว่ามากว่าตอน
นี่ บ่มีอันนั้นพี่น้องบ่มีเรือนครัวก็จะเป็นเรือนครัวทางหน้านี่แหละเนาะเราจะเฮ็ดเรือนครัว
หนาหาเลย เดี๋ยวยังสิต่อเติมหลายอย่างอยู่ดอก่
แม น นี่
ใช้ที่อันเนี้ย
แถวรอบๆนี่
ว่ามันอายจะลืมเขาไปฝากเขาเจ้าบ่
เข้าบ่
อืม
คือสิแม่นแหล้วขี่รถขี่รถกลับมาสองเทื่อพี่น้อง
แกงคือเก่า
ทำอิฐหั้นหลงกล้อง
อืมที่สอง
ทำอิฐหั้นหลงกล้อง เทื่อที่สองหั้นหลงจุดจีโอ้ย
อืมที่สามลงเขาบ่ได้มาเอาซ้ำ
เทื่อที่สามหลงเขาเนาะ คือสิแบบหลงมิดเลยนี่แหละพี่น้อง
นี่เลย
ตลกอีหลีว่าไอ้แสงก็ได้ <laughs> ไปฮอดบ่ได้ขึ้นรถโลดใครแน่แต่ว่าท่าบ่โดน
บอก
แม่นเพราะว่าเขาเจ้าห้าหกคนเขาจั่งขึ้นตอนไปหั้นมีสองคนเด้
คนบ่ทันหลาย
แม่นก็สิขออนุญาตเมี้ยนห้องซอยเอื้อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็
สิเมียนได้ได้ดี
สิปิดคลิปแล้วเด้อก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยบ่หาย
ก็ฝากคือเก่าหั้นแหละกดไลก์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานี่แหละพี่น้องอ่าเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
สบายดี